ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ ในตอนนี้นั้นเทียนโมหลีได้ตกอยู่ในสภาพที่อนาถจากการลุมโจมตีของหลินเทียนจระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุนทำให้ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่โดยรอบได้แต่ตาค้างกับภาพที่ร่างแหลกสลายของเขาณนี่กลุ่มผู้เชี่ยวชาญได้พากันส่งเสียงออกมานายน้อยได้กายเทพปีศาจหนึ่งในเก้าขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกลับถูกลุมทำร้ายจนตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ และยำเอ๋ยเทียนโมหลีได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่งพร้อมๆกับปลดปล่อยพลังปีศาจอันเข้มข้นออกไปรอบทิศทางแต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการลุมโจมตีของทั้งสามคนนั้นกลับไม่สามารถต้านทานได้แม้แต่น้อย บุ้ม ขณะที่ส่งเสียงคำรามอย่างคุ้มข้างออกมาเขาก็ได้เปิดเผยความดุร้ายบนใบหน้าที่ไม่ได้ให้ความรู้สึกแตกต่างจากปีศาจร้ายเลยแม้แต่น้อยหลินเทียนได้เสียยิ้มออกมาอย่างเย็นชาพร้อมๆกับเหวี่ยงหมัดจักรพรรดิอันทรงพลังออกไปตรงๆบุ้ม หมัดนี้ทำให้ม่านฟ้าถึงกับสั่นไหวอย่างรุนแรงถึงขั้นที่ทำให้มิติโดยรอบถึงกับแตกละเอียดออกจากกัน ผึบคลื่นพลังปีศาจที่แผ่ออกมาจากร่างกายของเทียนมู่หลีได้ถูกบดขยี้จนแหลกสลายหายไป ก่อนที่จะต้องรับการโจมตีจากหมัดจักรพรรดิโกลาหลจนปลิวออกไปไกล ลองชิมทักษะหมื่นอสรพิษสังหารของข้าดูสิจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมาพร้อมๆสังเวยเอาทักษะอันทรงพลังโถมเข้าใส่ทางเทียนมู่หลีอย่างจัง เอาเครื่องกระบี่ของลุงหลิงไปกินด้วยละกัน หลิงหยุนได้ส่งเสียงออกมาพร้อมๆกับสังเวยสัจธรรมของตนออกมาพร้อมทั้งฟาดฟันขึ้นกระบี่ออกไป จระเข้และชายคนนี้ต่างก็ส่งเสียงหัวเราะออกมาขณะที่มีหลินเทียนเป็นการโจมตีหลักและอัดเข้าใส่ทางเทียนมู่หลี่ทำให้พื้นที่โดยรอบพลันแปรเปลี่ยนกลายเป็นดินแดนสังหารด้วยทันที หลินเทียนได้เหวี่ยงหมัดจักรพรรดิโกลาหลของเขาซ้ำออกไปพร้อมๆกับการสรรสร้างทั้งหลายทั้งปวงทำให้พื้นที่รอบข้างถึงกับระเบิดเป็นจุน การโจมตีประสานของทั้งสามคนทำให้ร่างกายกว่าครึ่งของเทียนมู่หลี่พลันแหลกสลายเป็นชิ้นๆไป จัดการมาเลยเจ้าหนูหลินเจ้าโจรหื่นจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา บุ้ม มันได้กระพือปีกเพื่อสังเวยเอาสัจธรรมของตนออกมาพร้อมๆกับส่งคลื่นพายุอันทรงพลังออกไปปกคลุมร่างของอีกฝ่ายเอาไว้หลิงหยุนได้หัวเราะออกมาอย่างชั่วร้ายว่ามา เมื่อสิ้นคำพูดของเขาเขาก็ได้สังเวยขึ้นกระบี่ทั้งสี่สิบเก้าเล่มออกมาแล้วฟาดฟันออกไป หลินเทียนที่มีสีหน้าราบเรียบก็ไม่ได้พูดอะไรให้เสียเวลาขณะที่เขาโบกมือส่งวงเวทหยินหยางแล้วเหวี่ยงอัดออกไปอย่างไม่ปราณี ใส่หัวไปไกลๆซะเทียนโมหลีได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดังขณะที่ร่างกายของเขาได้ก่อตัวขึ้นในพริบตาพลางสังเวยเอาเตาพลังวิญญาณสีดำทมิฬออกมาซึ่งมันลายล้อมไปด้วยอักขระมากมายที่ถูกส่งออกมาจากร่างกายเขา นี่มันอาวุธปราดแถมยังเป็นอาวุธปราดขั้นกลางด้วยผู้เชี่ยวชาญต่างก็พากันส่งเสียงโห่ร้องออกมา มันเป็นเพราะว่าขนาดผู้อาวุโสที่อยู่ในเขตแดนปรินิพพานเอง ก็ยังมีหลายคนที่ไม่มีมัน ด้วยความที่เป็นถึงนายน้อยของนิกายเทพปีศาจซึ่งเป็นขุมพลังใหญ่ของสวรรค์ชั้นนี้ จึงได้มีอาวุธระดับนี้คอยปกป้องร่างกาย หัวใจของหลายๆคนได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน บุ้ม เต่าพลังวิญญาณสีดำทมิฬของเทียนมู่หลี่ที่ลายล้อมไปด้วยกลิ่นอายศักดิ์สิทธิ์ได้แผ่ขึ้นพลังทำลายล้างอัดเข้าใส่ทางหลินเทียนอย่างรวดเร็ว เปลวเพลิงหยางบริสุทธิ์ของข้า เจ้าต้องตาย เขาได้จ้องมองไปทางหลินเทียนและคนอื่นๆด้วยสายตาที่เคียดแค้นและดุร้าย มันเป็นตอนนี้เองที่คลื่นพลังทำลายล้างอันหนักหน่วงได้กดทับออกไปอย่างจัง คิดว่าเจ้ามีอาวุธปราดคนเดียวอย่างนั้นหรือจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงเสียออกมาพร้อมๆสังเวยเอากระบี่ยาวที่เขาได้รับมาจากสวรรค์ชั้นที่แปดออกมา เมื่อคว้ามันเอาไว้ในมือแล้ว มันก็ได้ประสานพลังแห่งสัจธรรมเข้าไปที่คมของตัวกระบี่ทันที เฮ้อ ลิงหยุนได้เสยยิ้มออกมาพลางสังเวยเอามีดสั้นที่เขาได้รับออกมาเช่นเดียวกัน คลื่นพลังทำลายล้างของทั้งสองได้ปะทะเข้ากับการโจมตีของเทียนมู่หลี่อย่างจัง ณนี่พวกเขาก็มีอาวุธปราดงั้นหรือ แม้ว่ามันจะเป็นขั้นต้น แต่เมื่อรวมพลังเข้าด้วยกันแล้ว มันก็ไม่ได้ไปกว่าอาวุธปราดขั้นกลางเลย สีหน้าของเหล่าผู้เชี่ยวชาญก็พากันเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง หลังจากนั้นเองที่คลื่นพลังอันหนักหน่วงยิ่งกว่าเก่าได้ถูกส่งออกมาจากทางหลินเทียน ระหว่างที่เขาสังเวยเอาธนูเทพสังหารออกมา ง้างสายจนสุดทำให้พลังฉีจากรอบทิศทางถูกสูบเข้ามา และแปรเปลี่ยนกลายเป็นลูกศรสีทองขนาดใหญ่ที่ถูกลายล้อมไปด้วยประกายสายฟ้าสีดำทมิฬพางส่งลูกศรที่อัดแน่นไปด้วยพลังทำลายล้างพุ่งออกไปในทันที มิติโดยรอบได้ส่งเสียงปีแตกและฉีกขาดออกจากกัน นี่มันอาวุธปราดขั้นปลายงั้นหรือนะนี่ นี่หลินเทียนมีอาวุธระดับนี้ด้วยงั้นหรือ นี่มันเขาเป็นใครกันแน่ มีเบื้องหลังอะไรกันแน่ เหล่าผู้เชี่ยวชาญต่างพากันแสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมาจนถึงขีดสุด ขนาดนายน้อยของนิกายเทพปีศาจที่เป็นหนึ่งในเก้าขุมพลังใหญ่ที่สุดของสวรรค์ชั้นนี้ ก็ยังมีเพียงแค่อาวุธปราดขั้นกลาง ทว่าหลินเทียนกลับมีถึงอาวุธปราดขั้นปลาย ณนี่ พวกเขาได้แต่งงงไปตามๆกัน บุ้ม คลื่นพลังทำลายล้างของลูกศรได้ประสานเข้ากับการโจมตีของจระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุน ก่อนที่มันจะอัดกระแทกเข้าใส่ทางเทียนมู่หลี่จนทำให้เขาปลิวออกไปไกล มาอีก เขาได้ส่งเสียงอันราบเรียบออกไป เมื่อพูดจบ เขาก็ไม่ลังเลที่จะง้างสายธนูอย่างสุดสาย ลูกศรสังหารได้ก่อตัวขึ้น พร้อมทั้งส่งคลื่นสายฟ้าสีดำพุ่งเข้าใส่ทางเทียนมู่หลี่อย่างรวดเร็ว เทียนมู่หลี่ที่ถูกกระแทกปลิวออกไปยังไม่ทันจะได้ตั้งตัว ก็ต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีอย่างฉับพลันนี้ทำให้เขาได้แต่ส่งเสียงร้องออกมา นี่เจ้า ลูกศรสังหารได้พุ่งผ่านร่างของเทียนมู่หลี่ไปทำให้ร่างกายของเขาฉีกออก และส่งผลให้เลือดสาดกระจายไปทั่วม่านฟ้า ทำได้ดีจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างชั่วร้าย มันได้ส่งเสียงออกมาด้วยน้ำเสียงที่หยาบคายพลางฟาดฟันกระบี่ในมือออกไป หลิงหยุนที่อยู่ใกล้ๆก็ได้แต่โบกมีดในมือของเขาโดยที่ประสานพลังสัจธรรมแล้วส่งการโจมตีสังหารออกไป นี่จึงทำให้คลื่นพลังทำลายล้างอันหนักหน่วงอัดเข้าใส่ทางเทียนมู่หลีที่ยังไม่ทันจะได้สร้างกายหยาบขึ้นมาอีกครั้ง ฟุบ เลือดได้สาดกระจายออกมาระหว่างที่ร่างกายของเทียนมู่หลีได้แหลกสลายกลายเป็นกองเลือดเทียนมู่หลีได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่งพร้อมทั้งระเบิดพลังปีศาจออกมาอย่างเข้มข้นหลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าที่ราบเรียบออกมาระหว่างที่เขาส่งขึ้นกระบี่สุกลสวรรค์ออกไป โดยอาศัยคันธนูที่อยู่ในมือ หลังจากนั้นเขาก็ง้างสายธนูออกมาอย่างสุดสายและประสานพลังสัจธรรมของตัวเองเข้าไป พลางล็อกเป้าหมายเอาไว้ที่ร่างกายของเทียนโม่หลี เขาปล่อยสายธนูทำให้คลื่นพลังทำลายล้างพุ่งฉีกอากาศออกไปอย่างรวดเร็วมิติโดยรอบถึงกับพังทลายโดยทันที นี่มันเรียกว่าลูกศรสังหารได้อย่างแท้จริง และลูกศรนี่มัน หลบไม่พ้นแน่นายน้อยในกายเทพปีศาจต้องตกตายที่นี่งั้นหรือ เหล่าผู้เชี่ยวชาญพากันส่งเสียงออกมา บุ่ม ลูกศรสังหารได้พุ่งประชิดร่างของเทียนมู่หลีอย่างฉับพลันทว่ามันเป็นตอนนี้เองที่แรงกดดันอันหนักหน่วงได้ระเบิดออกมาจากร่างของชายวัยกลางคนที่ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของเทียนมู่หลีพร้อมทั้งเหวี่ยงฝ่ามืออัดเข้าใส่ลูกศรของหลินเทียนอย่างกระทันหัน เปียง เสียงนี้ถูกส่งออกมาก่อนที่ลูกศรจะถูกบดขยี้จนแหลกสลายหายไป นี่มันเหล่าเซียว ผู้อาวุโสที่สามของนิกายเทพปีศาจที่อยู่ในเขตแดนกึ่งจักรพรรดิ นี่ชายคนนี้ก็มาที่นี่งั้นหรือเหล่าผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ห่างออกไปต่างก็ตระหนักได้ถึงตัวตนของฝ่ายตรงข้ามเพราะเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสวรรค์ชั้นนี้เป็นอย่างมาก คิ้วของหลินเทียนได้ขมวดเข้าหากันเล็กน้อยเพราะเขาเองก็สัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายดีว่าทรงพลังยิ่งกว่าปีศาจปลาหมึกนั่นเป็นเท่าตัว ทำให้จระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุนถึงกับก้าวถอยกลับมา กลุบกลับ เสียงที่ชวนสยดสยองได้ถูกส่งออกมาจากด้านหลังของชายคนนั้นระหว่างที่กายหยาบของเทียนโมหลีได้ก่อตัวขึ้นนายน้อยไม่เป็นอะไรใช่ไหมขอรับเหล่าเซียวได้ถามออกมาเพราะว่าทางนิกายได้รับสัญญาณตั้งแต่ที่ผู้คุ้มกันทั้งสองของเทียนโมหลีตกตายลงดังนั้นจึงได้เป็นกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเทียนโมหลีจึงได้ส่งเข้ามาที่นี่และโชคดีที่สามารถเข้ามาช่วยเขาได้ทัน ก็ไม่ดีเท่าไหร่เทียนโมหลีได้ส่งเสียงออกมาพร้อมๆกับแผ่กลิ่นอายปีศาจอันเข้มข้น เหลาเซียวได้หันมองไปทางหลินเทียนด้วยสายตาที่อัดแน่นไปด้วยกลิ่นอายปีศาจพลางแผ่แรงกดดันที่ทรงพลังของจักรพรรดิออกไป ดูก็รู้ว่าเขาต้องการจัดการกับหลินเทียน หยุดมันเป็นเหยื่อของข้าเทียนโมหลีได้ส่งเสียงออกมาด้วยสีหน้าที่ดุร้ายพลางพูดออกมาว่าเจ้าจัดการกับพรรคพวกขยะของมันซะ ข้าจะฆ่ามันด้วยตัวเองเหล่าเซียวได้พยักหน้าของเขาพลางหันมองไปทางจระเข้เบญธาตุและหลิงหยุนพร้อมกับส่งแรงกดดันของกึ่งจักรพรรดิออกไป ในเวลาเดียวกันนี้เองที่เทียนมู่หลีได้แผ่คลื่นพลังปีศาจออกมาเช่นเดียวกัน ณนี่กึ่งจักรพรรดิและจะต้านทานได้ยังไงกัน หลินเทียนและพรรคพวกของเขา เหล่าผู้เชี่ยวชาญได้พากันผงะไป มันเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายอยู่ในเขตแดนกึ่งจักรพรรดิตอนปลายที่พร้อมจะก้าวข้ามไปยังเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลได้ทุกเมื่อ หลินเทียนได้หันมองออกไปด้วยสีหน้าที่ราบเรียบ แม้ว่าเขาสัมผัสได้ถึงแรงกดดันของจักรพรรดิแต่เขาก็ไม่ได้แสดงสีหน้าที่หวาดกลัวออกมาแม้แต่น้อย ฮ่าฮ่าฮ่าจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงเสียออกมา ลิงยุนเองก็แสดงท่าทางที่ราบเรียบออกมาเป็นอย่างมาก บุ้มบุ้มบุ้ม มันเป็นตอนนี้เองที่มีคลื่นพลังอันหนักหน่วงได้ถูกส่งออกมาจากสามทิศทาง ซึ่งอยู่ห่างออกไป หลินเทียนได้หันมองออกไปทางทิศตะวันออก ทิศตะวันตก และทางทิศเหนือ ซึ่งแต่ละทางล้วนแต่มีร่างสามร่างที่พุ่งมาที่นี่ โดยที่แต่ละคนถูกล้อมรอบไปด้วยแรงกดดันของจักรพรรดิจางๆ คลื่นพลังอันหนักหน่วงได้กวาดออกไปรอบทิศทางทำให้มิติโดยรอบถึงกับสั่นไหวไม่หยุดหย่อน